บรรยากาศ,ากาศแมมนวันดหลมนี่เนะนี่ยเห็เห็าามไหมันมันมันตว่องกับบรรยากาศดีออสบายดีสบายดีมาทุขสุกคน มาอนี้บะสิบอได้พาทุกคนมาหาหนม้เด้อมาอนี้บะสิท,ทิพาทุกคนไปป่าพาพระบัดองไปลุยป่าขึ้นภูไปหากินหา,นหาอยู่อยู่ตาดเนาะสีพากันไปทางพูน้นทางหลังพุนพาไปตาดตะเป้าจุดที่หนึ่งจุดที่สองสิพาไปตาดหวัวสิงไคหรือว่าตาดตะแวนที่าาภาษาชนเผ่าเรั่นเนาะเอาจังได เอออันนั้นมีนฟันมีนกล่องแถ่นั่นเนาะโอ้เงินกูนะขนาดมันม่นมูเลอร์หมดกูแต่ไม่ใช่ฟันนั่นเป็นของเวียดนามเนาะเห็นบ่ตอนนี้ของให้ฟามึงเป็นของเวียดนามมันสายหองเห็นปะโลกนี็เอายนี่ ฮะตอนนี้บาสิตกำลังซีลงใส่มองเนาะเสดายจะนำขุ่นเนาะมายำแรงหรือว่าพ้นโมโต้เนี้ยกอลึกจะมองเียังไงอะ ตอนนี้บาซิดกำลังที่ใส่มองอยู่บนนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมพ้าแค่นี้น่าจะร้ายเนาะเนื่องจกว่าน้ำเป็นน้ำห่วยเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันว่ามองไอสีมานว่

ค่ะเข้ามาในในช่วงผิดหลังนี่เขาจะเห็นน้ำงามเนาะเพราะว่าช่วงผิดหลังนี่ฝนบริตกเลยแต่เขามาช่วงตอนนี้แม่นนำ้ำฝนจะขุ่นและแหง้งไหลแห้งเป็นพิเศษเนื่องจากฝนตกเนาะช่วงนี้ฝนตกแห้ง ฝนตกแหง้งติดต่อกันเป็นสองสามมือเลยนี่ฝนเนาะทีวกเฮ้ามานะ่ะน้ำก็จะคุณแถมแห้งพร้อมเสียงฝนกับชิดังเนิอน้ำต้นต,อต,อนตานช่วงน,นี้ฝนตกแหง้งแล้วก็สีกคอยไดงยีนเสียงวา่าการเดินทางมานี่เนาะยังยังสาม,มารถมาด้วยรถจจกรได้โดยการใส่รถจจกรขี่ขึ้นมาหอดนี่แต่ทางวัาชิดกบทีมงานนะ่ะ บอสสามารถเอารถจักมาได้เนาะเพราะว่ามันบ่สชำนาญในการขับรถเนาะก็เลยใส่พากันยางแล้วยางมาพอดนี่ประมาณเก้ากิโลเนาะใช้เวลากับประมาณหกชั่วโมงนี่แหละท่านรติดปบท่านไหนได้วางมากะมันยังเกาะตอนได้เมืออะไร <c oughs> ทีหนึ่งเขา

มันต้องห่ากับบรรยากาศเลยห่อก่อนได้จากถึงของกินเนาะเคอื่องฟัวลองลองส้มเหรอผมผมแลกินกับมัลาบ อลนกน้เห็นหลา่าคือผูเชี่ยวชาญนด้านปลาเขาก็เลยรู้นะเจ็บท้องรเกบินเม่หรอจำมงอย่าง่ะจากับคนกินเลเราะว่าาก็เจ็บท้องอยูบเียพันนาะลองกินบิ่งขอบคุณพ่อแม่ยแก้ดีเจ็บท่องผคมมอองหาต้อมามแหม

พ้นสตกแห้งแต่ว,ว่าเฮากับยังได้ปลาเนาะมองเฮาก็ยังอยู่น้ำลายแห้งก็ตั้มคืนนี่นะแต่เฮาก็ยังได้ปลาในมองอยู่นี่ยอดสุดยอดอันยังมานอยู่นะ ปั๊บในกระปูกนะฮักเอาเลยกัดมนันนะ <cage> <heard pouredesehen> Tôi nắm gì đấy Tôi cho chị mặc đi Ủa, em mà đi Còn cho họ แผมแซ่บจากนี้เฮ้ยเฮิทตัวถึเนาะโอ้ยผมแซ่บจากนี้มันนี้่อปิดข้างดูข้างน้ำพุกา อย่างแท้จริงเลยมันนะ, oh. ะทข้งหลังเป็นน้ำษษษุกต้ำนั่นี่ก็่วรเข้ามิเข้าก็คือว่ากระทาวม่าฝนมันเศร้าแล้วนะครับอาจจะเลย้ายพอย้ายย้ายทีมุ่มงไม้เพราะมงนั้นอีมันอลังขารโดยที่ลักษณนะตามถามในพันธุ์บอล หลังจากกินขา้าวกินน้ำแล้วพักผ่อนน่อยเนึงพักผ่อนแล้วก็ที่ได้เดินทางไปต่ออีกตาดใหม่ที่ได้ออกจากมองผักนี่ละได้ที่ได้พากันเดินทางไปตาดใหม่เลยลตอนนี้เอาตอนนี้ชุมพากับเกียมเดินทางไปตาดที่สองเนาะไปบอนผักใหม่กับทีมงานเนาะออกเดินทางไปที่ผักใหม่กดขึ้น มันจับพันเลยันจะขึ้นตัวอะ้วะไปหอดแข้งน,นี่นี้ครับหอดหอดทรงบด่งเห็นไหมขามันใจเลยวะตรงน,นี้อมันตกใจกัระชอนเห็นไหมันมันนานเลยถ่มต้นสูงถักเาเลยเตีนมันเหน,นือึง อันที่สองัอนทีสน่สามอันที่ทงามสูงคักไอ้นี่นี่แมนตาดที่สองเนาะที่ทีมงานชุมเฮาชุมเฮาสิขึ้นไปทีมงานของชุมเฮาสิกำลังสิเดินทางขึ้นขึ้นไปพักอยู่เพิ่อุณหภูมินี่แมนตาดที่สองนี่แมนตีนตาดหัวสิงไทยเนาะเพิ่นเอิ้นว่าตาดตะแวนหรือว่าตาดหัวชิงไทยนี่แมนตาดที่สองที่ ตองห้าสิไปเน,เนาะชื่อเืนไปพักแฮมหรือหากินอยู่เทิร์นคุณในพ้านเพิ่นนหนพานนพาเติงเพิ่นพามาเนาะเพ,พิ่นคือผู่พ้พพพามาขวบส้มนันานเนาะจอยเบาเล้าหรอกกะเด้อ อบานดงฝนแท็กซี่ยังดกโอัและนี่ในฟ้าเนานในา้าตึงลักมาลักมาลักมานช่วงนี้ก็ชิกอืแ่แค่นี่ลักมา่แสดงมา้าพูดตรงนั้นพูดเป็นดเด่เนาะเออขนลักมาดขึ้นเลยนเลียเอ๋อ A nó dù là dù là dù là mọi đây mình cứ ngăn tìm gặp đấy, mẹ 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 không, mẹ mẹ บอนเมือนด้เอะเออ๋รฮะมดแล้วบอมองไปนะไปไนี่จะมังไงไดิบะนี่บหมือนแห้งแล้วเฮามาหอดยอดของตาดแล้วเดทากมานนำ คือนะเนาะฝนในตามขึ้นมาจนหดเทิงพีเลยนี่มันาพากเด้เยะเมือ่อยแต่ก็คุ้มค่าเนาะขึ้นมานี่<ฮ>ตอนนี้ทีมงานของพวกเรากำลังหอดที่ผักม่ดทุกคนเลยเนาะตอนนี้กำลังทำการผักเมื่อยแต่จริงทำการเผ็ดที่พักแล็พากันไปหาแนวอยู่แนวกิน เพื่อจิกินในตอนขำตอนแรงเนาะ